ขอพักก่อนนะ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย ดูครับ อันนี้คือทางที่เราเข็นขึ้นมาครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่รายการ E.S.T TV นะครับ วันนี้ผมจะเอา BMX คันนี้นะครับ <laughs> ขึ้นเขากบนะครับ ปั่นขึ้นนะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าได้นะครับ ก็จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันดับแรกต้องถอดหน้ากากก่อน ถอดหน้ากากก่อน ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ my god
ปั่นเฉียงนะซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้ my god โคตรหนักครับ พี่น้องครับ พี่ๆน้องๆที่ดูอยู่นะครับ โคตรหนัก และ BMX ด้วยนะครับ ไม่มีเกียร์ครับ มีอยู่เกียร์เดียวอิจฉาน้องข้าวเหนียวครับ เขามีเกียร์ครับ เขายังสามารถปั่นได้อีก ยังลดเกียร์ได้อีก
ยาก
เลยอาการลั่นแล้ว จะรอดไหมเนี่ยเนินเนี่ย โอ้โหโคตรชันนะตรงเนี้ยเออโอ้ โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยเฮีย <laughs> ผมไม่ได้ด่าอะไรแล้ว มันมีเฮียจริงครับ ผมไม่ได้ด่าใครนะ ไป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 ค่อยๆปั่นไปครับ มาตอนรายการ E.S.T TV วันนี้ ไปปั่น BMX ขึ้นเขากบ เออ มีเหรอที่นี่มีเหรอ
ต้า งูเจ้าที่ ถ้าไม่เห็นมันคาดโฉนดที่ดินมานั่นแหละไม่ใช่งูเจ้าที่ข้างในแหละงูเจ้าที่
<laughs>
แยกง่ายๆจะไม่เห็นงูนู้นแล้วบอกงูเจ้าที่งูเจ้าที่
อ๋อเล่นมุก น้อง น้องข้าวเหนียวเขาบอกว่า งูเจ้าที่ก็คือว่ามันต้องคาบโฉนดมาด้วยนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่ได้คาบมาก็แสดงว่าไม่ใช่งูเจ้าที่นะครับ เล่นผมสตันเลยเนี่ย ขอพักก่อนนะ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย ขอพักกินน้ำก่อนได้ไหมดื่มน้ำ ยังไม่ถึงข้างบนเลยครับ แต่ขาลงนี่น่าจะมันนะ แล้ว BMX ผมไม่มีเบรกด้วยครับ ประเด็นสงสัยต้องเอาเท้ายัดลงมานะ เออ <laughs> จะไปไหน <laughs> วัด โอ้รู้สึกเลยครับ รู้สึกได้เลยว่ารถมันหนักขึ้นนะครับ รถมันหนักขึ้นครับ อิจฉาจักรยานมีเกียร์เหลือเกิน น้องให้ตายเถอะ ไม่ได้อ่ะ <laughs> ผมขอลงโจงแล้วตรงนี้
ถ้าจะลงต้องลงตรงนี้
ดูครับ อันนี้คือทางที่เราเข็นขึ้นมาครับ ป่ะ อันนี้ปั่นได้แล้ว มันเป็นทางลงว้าสบายครับ เฮ้ย ใจเย็น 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 เบาได้เบา
มีทางขึ้นบันไดขึ้นไปอีกนะ
ถึงแล้วครับผม เรามากันด้วย BMX โอ้ แค่นี้ก็สวยแล้ว นี่คือตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถึงแล้วครับ ข้างบนเขากบครับ มาด้วย BMX คันนี้
พี่
สุดจัด สปอร์ตใครอยากเกิดอยากดังนะครับ มานี่เลยนะ เอา downhill ลงบันไดนี้นะครับ คุณก็จะได้สักสิบล้านหรือยี่สิบล้านวิวนะครับ นี้ผมก็จะปั่น BMX ลงนะฮะ เบรกก็ไม่มี
พี่ลงทางนู้นก็ได้นะแต่เย็นเย็นเย็น
รองเท้าพังนะมั้ง นี่ผมต้องเอาเท้ายัดล้อหลังไว้นะครับ ไม่งั้นแบบพุ่งไปนู่นเลยครับ โอ้ยรองเท้าเริ่มร้อนแล้วครับ รองเท้าผมเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ โอ้โค้ง โค้งดิฟด้วยอ่า
จะลงอ่ะ
ปล่อยมือครับพี่น้องครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอด สุดยอด โคตรไว โห นี่ต้องคอยเบรกตลอดเลยนะ ไม่งั้นแบบรถโคตรไวครับ เอาไม่อยู่นะ มีโค้งนี้อีกเนี่ยโย่โย่ โอเคครับ รู้สึกว่าขาลงจะไวกว่าขาขึ้น อ๋อ ก็จะมาตรงศาลหลักเมืองนี่เองนะครับ โห ดูรองเท้า
ว้าวสุดยอดไปเลย
โอ้ย ยางไหม้เลยนะ ยางดำปีเลยอะ ดีครับ เป็นการเปิดหน้าผ้าเบรก เอ้ย หน้ายาง โห ดูดูรองเท้าครับ ดูครับ ทุกคนครับ ดูรองเท้าผมดีกว่าครับ มองเห็นกันไหมเนี่ย ถึงก็ไม่นะ โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับในคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองนะครับ จะเห็นแค่ BMX วันนี้ก็ไปเอา BMX ขึ้นเขากบกับน้องข้าวเหนียวมานะครับ เป็นไงกันบ้างครับในคลิปนะครับ ก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในช่อง E.S.T TV ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนสนใจในการเล่นปั่นจักรยานประเภทนี้นะครับ ก็ติดต่อใน Facebook ผมก็ได้นะครับ หรือว่าใน YouTube Channel E.S.T TV นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ